คลิปนี้ผมจะมาเปลี่ยนสติกเกอร์ของเจ้าตัวไดโนสปาร์ตันนะครับ มันเป็นเกียร์คันแรกที่เกียร์มาสเตอร์อัจฉริยะ หนึ่งในสมาชิกทีมโทบิตะคลับ จินเคียวสุเกะเป็นคนใช้ คันนี้ก็จะเป็นโมเดลปี สองพันหนึ่ง นะครับ อาวุธหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้วยความที่อายุเยอะแล้วทั้งเหลืองทั้งกรอบ ปกติมันจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ งานแท้ก็จะมีปั๊มแบบนี้นะครับ ส่วนตัวล็อกบอดี้ผมถอดเก็บไว้ เพราะถอดเข้าถอดออกมันชอบหัก ที่อยากจะเปลี่ยนเพราะสติกเกอร์มันลอกหมดแล้วครับ คันนี้ผมได้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ทำแบบบ้านๆเลยนะครับ ขั้นแรกก็จะลอกสติกเกอร์ออก สังเกตได้ว่ามันจะมีคราบกาวแล้วก็คราบกระดาษที่มันยังหลุดออกไม่หมด ผมจะใช้สเตย์คลีนพอกทิ้งไว้นะครับ ประมาณ สิบ นาที หลังจากนั้นผมจะค่อยๆใช้ผ้าขัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะหลุด จริงๆผมแนะนำว่าควรใส่ถุงมือนะครับ แต่ว่าผมไม่มี พอขัดสะอาดแล้วผมจะนำไปล้างน้ำเปล่าแล้วก็เช็ดให้แห้ง สติกเกอร์ที่ผมใช้ผมซื้อมาจากในแอปส้ม เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ครับ ผมพูดตรงๆเลยว่าผมเป็นคนมีปมเรื่องการแปะสติกเกอร์มากครับ ตั้งแต่เด็กยันโต ผมไม่เคยแปะของเล่นชิ้นไหนสวยเลย ไม่ว่าจะเป็นเบเบดหรือ crushgear เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เห็นมันเก่าอย่างนี้อย่าเพิ่งบูลลี่น้องนะครับ มันยังเปิดติดอยู่